สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ไอ พี เอ็ม ร่วมกับรายการลูกทุ่งสานฝัน ออกอากาศทางช่อง ไอ พี เอ็ม สิบเจ็ด พร้อมด้วยหน่วยบรรเทาสาธารณภัยฐานเกตแก้ว ทน ห้าสิบห้าศูนย์ศูนย์ วิทยุชุมชน เก้าสิบจุดเจ็ดห้า แซบเรดิโอ เก้าสิบเอ็ดจุดสามห้า คลองใหม่เรดิโอ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า แฮปปี้เรดิโอ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า โอปอเรดิโอ ขอเชิญพี่น้องชาวไทย บริจาคเครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้ง ยารักษาโรค เทียน ไฟแช็ก ไฟฉาย เสื้อผ้า โดยเฉพาะเครื่องใช้ส่วนตัวที่จำเป็นสำหรับผู้หญิง โดยสามารถนำสิ่งของมาบริจาคได้ที่ ศูนย์รับบริจาคตามสถานีวิทยุต่างๆข้างต้น หรือสามารถสอบถามเส้นทางมาบริจาคได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ทางศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ได้เปิดบัญชีรับบริจาคที่ธนาคาร นครหลวงไทย สาขาเพชรเกษม หกสิบเก้า ชื่อบัญชี ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม บัญชีเงินฝากออมทรัพย์เลขที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สี่ สี่ เก้า สาม สอง สาม โดยจะนำสิ่งของที่ได้รับบริจาคไปมอบให้ที่บ้านละหาร บ้านท่าศาลา บ้านลี่ บ้านโนนจาน บ้านห้วยยาง บ้านหนองหญ้าข้าวนก บ้านจอมระนาม ในเขตตำบลระหาร อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ